Heart Sail เพราะเรื่องรักไม่ได้เก็ตง่ายเหมือนขายตรง
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Heart Sail เพราะเรื่องรักไม่ได้เก็ตง่ายเหมือนขายตรง วันนี้นะคะเราก็มาเจอเจอกันเป็นครั้งแรกเนาะเลยจะขอแนะนำตัวก่อน วันนี้อยู่กับจิ้วค่ะภูวิทย์บุรณตระกูลนิสิตชั้นปีที่สี่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยมี host ถึงสามคนเลย อีกสองคนเนี่ยคือคุณโปเต้นะคะกับคุณนีน ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมาในตอนถัดๆไปอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวรอพบเจอนะคะอ่ะแต่ว่ารายการนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าปังเป๊ะไม่ไหวเพราะมันยังไง เริ่มต้นเนี่ยคือเราเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่กำลังสงสัยว่าแบบ Heart Sail มันคืออะไรแต่จริงๆมันมาจากไอเดียง่ายๆก็คือเราอะอยากให้ CHARM Podcast เนี่ยมีรายการเกี่ยวกับความรัก อยากฟังคนเมาส์มอยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยโดยที่มันไม่มีถูกผิดเนาะก็เหมือนเพื่อนกับพี่นั่งคุยกันล้อมวงคุยเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรายการ Heart Sail ของเราเนี่ยก็จะขออาสานะคะเป็นเรือที่พาแขกรับเชิญออกไปสำรวจเรื่องรักๆฉบับ casual นะคะว่าเราเนี่ยเติบโตผ่านมุมมองความรักในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องความรักอะเนาะมันก็ไม่ได้เข้าใจง่ายเหมือนตอนเราเห็นโฆษณาขายตรง แล้วเราก็เชื่อว่าเนี่ยการเดินทางครั้งหนึ่งของคนคนหนึ่งกับคนหลายคนอะไรเงี้ยมันจะทำให้อีกหลายคนเนี่ยเข้าใจเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของความเป็นมนุษย์ได้มากขึ้นอุ๊ยทางการเวอร์เวอร์เวอร์สักหนึ่งอ่ะและแน่นอนว่าใน อี พี แรกของเราเนี่ยก็คือไม่ธรรมดา เราเปิดเนี่ยเราต้องเปิดใหญ่เปิดสุด เพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็เป็นวงที่แบบเบิ่มมาก พูดชื่อปึ๊บคือทุกคนคือแบบมาเลยหน้ามาเพลงมาทุกอย่างมาเพราะว่าดีสุดๆ และล่าสุดก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่อย่างข้ามกำแพงด้วย ซึ่งทุกคนต้องไปฟังมันดีและเพราะมากๆ ชอบมากๆอ่ะทุกคนคงจะเดาได้แล้วแหละว่าแขกรับเชิญเป็นใครดังนั้นขอเสียงปรบมือฉันปรบมือเอง ต้อนรับนะคะพี่จอนที่มาอีกจากวง Mercury Goldfish ค่ะ
เย้
เย้
เออ เออ ก่อนอื่นขอเชิญให้พี่ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ จอห์นผมจอห์นปรอท วงษ์เทศจาก Mercury Goldfish ครับ
ค่ะ ชื่อมาอิค่ะ จาก Mercury Goldfish ค่ะ
อ่าพี่จอนพี่มาอีกนะคะ ก็ welcome สู่เรือของเรานะคะ มาถึงตอนแรกเลยทีเดียว ถามก่อนว่าตอนเรียนอยู่ที่จุฬาค่ะ พี่จอนพี่มาอีเรียนอยู่ที่คณะอะไรอย่างไรบ้างคะ
ก็คณะเดียวกับน้องจิ้วเลยครับผมคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับผมทั้งคู่เลยครับ
เออ
ใช่
คือเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องในคณะเดียวกันเนาะดังนั้นเนี่ยคือพอมาคุยกันก็คือตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นสุดๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเจอกันในคณะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยแบบเออทักทายพูดคุยเรื่องราวการเรียนต่างๆแต่พอเป็นเรื่อง
เรื่องราวการเรียน
เรื่องความรัก
เรื่องราวการเรียนเรื่องราวการเรียนเออเราจะได้ดูเป็นแบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่จริงๆเราคือเราอ่ะจะไม่ค่อยนั่งล้อมวงเมาเรื่องความรักเท่าไหร่อืมก็เลยอยากรู้ว่าสมัยตอนยังเป็นนิสิตจุฬาเนี่ยสมัยเลยนะสมัยตอนยังเป็นนิสิตจุฬา <laughs> ความรักตอนนั้น
ใช่เลยมันเพิ่งผ่านมาปีเดียวเองจิ้ว
ความรัก ใช่ใช่ก็คือช่วงตอนเป็นนิสิตแหละอยากย้อนความสักปีหนึ่งอะว่าความรักช่วงนั้นอะเป็นยังไงบ้างคือแซบไม่แซบอย่างไรไหนเล่า
ของไม่อีไม่ค่อยมีอะไรหรอก ไม่มีอะไม่ค่อยมีอะไรแซ่บๆเลยถามจอนดีกว่า
ของจอนก็ไม่ค่อยมีอะไรว่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าทั้งสองคนเลยจริงหรอ
มันก็มีบ้างตามประสานิสิตวัยฮอร์โมนพุ่งพล่านอะไรอย่างนี้นะครับมันก็
อืม
มันก็ต้องมีประสบการณ์ความรักบ้างแต่แซบไหมหรือไม่แซบเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
วัยฮอร์โมน
ให้ละไว้ท่าที่เข้าใจว่าแล้วแต่คนจินตนาการแล้วกันว่าว่ามันจะเป็นยังไง
ถ้าแล้วแต่คนจินตนาการคือในหัวตอนนี้คือแบบว่าไฟลุกเลยนะแบบแซบเวอร์แบบตีลังกาม้วนม้วนม้วนอย่างนี้เลยนะ
ผักบุ้งไฟแดงเลยเหรอ
เออใช่ผักบุ้งไฟแดงเลย ร้อนๆแซบ
ปกติแหละเออ
ๆอ่า
ก็มีคนคุยมีอะไรบ้างตามภาษาคนธรรมดาทั่วไปครับผม ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค อ่ะงั้นถามเจาะลงไปหน่อยว่า ตอนที่พี่จอนพี่มาอีอะไรเงี้ยสมมติว่าโอเคมันคงจะมีคนคุยหรือมีอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนช่วงแบบ in love อะไรเงี้ยตอนแอบชอบหรือตอนคบกันเนี่ยคือปกติแล้วทั้งสองคนนะเป็นคนที่แบบคลั่งรักไหมเพราะจริงๆเราเห็นเพลงวง Mercury Goldfish อะคือคลั่งรักเยอะมากแบบอุ๊ยรักแบบสุดฤทธิ์สุดเดชมากอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าชีวิตจริงๆล่ะเราคือแบบเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เออจอห์นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคลั่งรักพอสมควร
ไม่ก็เหมือนกัน
หรอคือเราแบบสุด
ถ้าอยากรู้ว่ามันขนาดไหนก็ ลองฟังซ่อนตัวดูแล้วกัน
อ่าเราฟังซ่อนตัว
เออลองฟังซ่อนตัวดูแล้วกัน
ก็คืออย่างนั้นเลยใช่ไหมเวลารักคือรักสุดห่วง
ก็มีความแบบช่วงรักเราก็จะบ้าคลั่งประมาณนึงเราก็จะแบบก็มีความรู้สึกเยอะเป็นคนที่มีความรู้สึกเยอะแล้วก็จะแบบ
อืมอืม
เออส่วนใหญ่ก็จะหาทางระบายออกด้วยการแต่งเพลงนี่แหละมันก็เลยแบบออกมาเป็นเพลงคลั่งรักแบบที่ทุกคนได้ฟังกัน
อ่า
คือสังเกตถ้าถ้าแบบเพลงเพลง
แล้วพี่มาอีก
Mercury ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่คลั่งรัก
เพลงเศร้าหรือเพลงรักก็ข้างรักทั้งคู่
ก็คือรักมากรักสุดหัวใจสุจินดา
หนึ่ง
ก็คือพี่มาอีกก็ข้างรักเหมือนกันใช่ไหม
อืม ใช่แต่คือมาอีนะไม่เคยแบบมีเป็นคนคุยขนาดนั้นคือแค่แอบชอบอะไรเงี้ยแต่ก็
อ
แค่แอบชอบก็ข้างรักแล้ว
ืม
ใช่คือคอนเทนต์รักที่มาจากมาอีจะเป็นคอนเทนต์แอบชอบซะมากกว่า
อืม สมมติ
ซึ่งก็มีความไปสุดอยู่แบบว่าผู้หญิงคนนี้เขาชอบใครเขาก็จะ พูดได้ไหมอะ
พูดได้พูดเลยอยากรู้
อุ้ย พูดอะไรจะพูดอะไร
ไม่เขาค่อนข้างที่จะสมมติเขาชอบคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ชอบได้นานประมาณสองปีก็ก็เป็นไปได้
อ่า feel น้องน้ำพี่โชนเลยไหม
เราชอบอย่างเดียวนะไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วนะ
อ่า
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละเออ
อ่ะไปต่อก่อนที่ทั้งสองคนจะเสียอาการมากกว่านี้ก็คืออยากจะถามไปว่าแล้วตลอดชีวิตที่ผ่านมาอันอันนี้ไม่จำกัดอยู่ที่ความรักแบบเชิงโรแมนติกแล้วนะแต่หมายถึงว่าแบบตั้งแต่แบบใช้ชีวิตมายี่สิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามีความรักครั้งไหนไหมที่เราแบบยังจดยังจำจนถึงทุกวันเนี้ย อืมที่มันแบบ impact มากๆอะไรเงี้ยจะเป็นความรักรูปแบบไหนคือได้หมดเลย แต่แบบมีไหม
คือมาอีแต่แบบอันนี้ไม่รู้ได้ไหมไม่รู้เกี่ยวข้องไหมแต่ว่ามาอีจะเป็นคนที่รู้สึกว่า appreciate เรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะมาอีรู้สึกว่าตัวเองมีเพื่อนดีแบบหมายถึงว่ามีเพื่อนที่แบบสบายใจที่จะพูดคุยได้ด้วยหลายกลุ่มเลยแบบมีหลายคนตั้งแต่ตอนเรียนเลยจนถึงแบบมหาลัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคน appreciate แบบการมีอยู่ของเพื่อนสนิทมากเพราะว่ามาอีจะเป็นคนที่ถ้าสนิทกับใครก็จะอยากคุยอยากเล่าแล้วก็แบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยจะ
อืม
appreciate การมีอยู่ของพวกมันอะไรเงี้ยเออ
อืม
จริงก็เป็นเหมือนกันแบบว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าโชโชคดีมีคนรอบข้างดีอย่างนี้ใช่ครับแบบ
อืม
แต่ถ้าความรักอื่นๆเหรอแบบ ก็คงจะเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ที่บ้านเพราะแบบเรารู้สึกว่าที่บ้านก็ support เรา
อืม
อืมมาอีที่บ้านก็เหมือนกัน
เออไม่ว่าจะไปทางไหนแบบอยากเข้านิเทศก็ให้เรียนเลยไม่ได้บังคับให้ไปเรียนอย่างอื่นอะไรอย่างนี้หรือแบบอยากทำดนตรีอยากเป็นนักร้องเนี่ยก็ก็ก็ support เต็มที่แม่เราฟังเพลงเราทั้งวัน
ก็แบบ ปั่นวิวให้เออ <laughs> ปั่น
โอ
แม่ปั่นวิวให้ตลอดอะไรเงี้ยเออ
้ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เพื่อนดีครอบครัวดีเลิศทุกคน support อ่ะทีนี้อยากจะถามว่าอ่ะเมื่อกี้มันเป็นความรักเชิงแบบโอเค happy support อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คืออันเนี้ยเราอยากถามจริงๆถามเผื่อตัวเองด้วยเพราะว่า เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่งผิดหวังจากความรักมาเลยอยากรู้ว่ามุมมองของพี่จอนกับพี่มาอีอะไรเงี้ยเวลาเราแบบผิดหวังจากความรักอะเวลาเราแบบอกหักดังเป๊าะเปาะแปะอย่างเงี้ย มีวิธีดีกับตัวเองยังไงบ้างแบบแชร์ trick หรือ tips ที่ตัวเองมีให้กับเราหรือว่าผู้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะคือมาอีก็โดนบ่อย <laughs> เป็นบ่อยเพราะแอบชอบอยู่อย่างเดียว มันก็จะอกหักเองไปเรื่อยๆใช่ไหมทีเนี้ยก็จะร้องไห้คือถ้ารอบแรกๆยังไม่ชินก็จะเสียใจแล้วก็ร้องไห้เลยแล้วก็จะบ่นให้เพื่อนฟังแบบบ่นทุกรายละเอียดอะนึกออกปะไม่ได้เป็นคนที่แบบทักแชทไปหาเพื่อนเพื่อนยังไม่ว่างไม่ตอบคือไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้พิมพ์ไปบอกมันก่อนแล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็มาอ่านอะไรเงี้ย ก็บ่นทุกอย่างแบบทุกรายละเอียดเลยให้มันฟังในวันเนี้ยแล้วก็จริงก็หาเพื่อนหน่อยแหละแบบอย่าอยู่คนเดียวเยอะเกินอะไรเงี้ยคือไม่จะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ฟังเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้านานไปมันก็จะเฉาๆอย่างนึงหาทางคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็หาอย่างอื่นทำพยายามแบบหาอะไรที่แบบ happy หาของอร่อยกินอะไรเงี้ย ก็จะมีอะไรประมาณนี้มั้ง
อืม
สำหรับจอห์นก็ถ้าผิดหวังจากความรักเหรอก็ก็คงหาอะไรทำคือเราเป็นคนที่ถ้าถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะคิดอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาอะไรทำตลอดตลอดตลอดแบบสมมติสมมติเราแบบมีเรื่องไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ พยายามหาสิ่งอื่นมา distract แบบ คือถ้ายังเรียนอยู่นะเราก็จะไปทำแบบกิจกรรมเยอะๆเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบก็แต่งเอามา
อา
เราก็แต่งเพลง
แต่งเพลงเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้สำหรับเราก็คือดูแลตัวเองแบบพยายามรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็แบบ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างงี้ <laughs> เราจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเราไม่ควรจะปล่อยให้สิ่งนี้มันพังเรานานอะเราต้องดูแลตัวเองเยอะๆเพื่อที่จะให้รู้สึก
อา
อืม
ว่าเออมันเข้มแข็งแล้วว่าเขาจะได้เสียดายอ่ะ
อาเขาจะได้เสียดาย ได้เลยค่ะหนูจะจดจำ
เออ แต่คือมาอีจะแบบไม่ฝืนนะถ้าเศร้าก็จะไม่ฝืนว่า happy
อื ม
จะไม่ชอบทำแบบนั้นเพราะเออแบบถ้าเศร้าก็คือปล่อยเศร้าเลยแล้วถ้าเราแบบดีขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นเองอะไรเงี้ย
อา อืมก็คือยอมรับว่าเรารู้สึกอะไรแล้วก็พาตัวเองไปทำอย่างอื่นพร้อมกับดูแลตัวเองเพื่อที่เราจะได้แบบสวยสะพรั่งในอนาคตเขาจะได้เสียดาย
Yes เออ
เนาะ
ใช่
อ่ะนี่ได้ละได้ละไปใช้แน่ อ่ะทีนี้เลยอยากรู้ว่าณตอนเนี้ยเวลานี้เลยเนี่ยวินาทีที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ คำถามเนี้ยจริงๆถามใครนะก็ได้มุมมองที่แบบต่างกันไปหมดเลยแต่เป็นคำถามที่เราอ่ะก็ต้องถามแหละเพราะว่ามันจะทำให้เห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงมองยังไงกับความรักคำถามเนี่ยเราจะถามว่าความรักอ่ะสำหรับพี่จอแล้วก็สำหรับพี่มาอีเนี่ยคืออะไร
อืมฮึ
คำถามตึงเลย
มันนามธรรมอยู่นะ
อืม อืม
เออเอามาอีกก่อน
อุ้ยทำไมให้ฉันก่อนคิดอยู่
อ้าวเหรอ ฉันก่อนก็ได้สำหรับจอห์น ความรักเหรอ ถ้า romantic relationship คือมันก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ แล้วก็สามารถทำให้แบบชีวิตเราวุ่นวายขึ้นได้ แบบว่ามันมีความเป็นไปได้สองทาง ก็คือแบบเออ ก็คือความรักที่ดีจะช่วยทำให้ชีวิตเรามีความสุข แต่ถ้าความรักที่เหนื่อยหรือความรักที่มันแบบมันไม่ใช่อะมันก็จะทำให้เราเหนื่อยทำให้ทั้งสองฝ่ายเหนื่อยนะเออนั่นแหละไม่รู้ หมายถึงพอยิ่งโตเรายิ่งรู้สึกว่าการที่จะเจอใครสักคนน่ะมันก็จะยิ่งยากขึ้นแบบว่าหมายถึงยิ่งโตเราก็ยิ่งอยากจะเจอคนที่ใช่แบบไวๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ในอายุเท่านี้เราก็เลยมองว่าสำหรับตัวเองเรามองว่าความรักอาจจะไม่ใช่ priority หลักสำหรับเราในอายุนี้เออหมายถึงแบบคือถ้าจะมีเราก็อยากจะมีความรักที่ดีแบบแบบว่าแบบว่าทำให้ชีวิตเราไปได้ในทางที่ดีขึ้นมากกว่าไม่ใช่แบบมีแล้วเราจะต้องมาพะวงหรือเราจะต้องมาเครียดหรือเหนื่อยกับมันอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ประมาณนี้
อืมก็ประมาณคล้ายๆกันของมาอิก็คิดประมาณนั้นความรักน่าจะเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจ
อื ม
ก๊อปปี้เฉย
แบบเป็นความสบายใจของเราอะไรเงี้ย <laughs> ขี้กอบ แบบเออก็เหมือนแบบเรามีเพื่อนมีที่บ้านที่เป็นความสบายใจให้เราอย่างเงี้ยถ้าเป็นความรักในแบบ romantic relationship อะไรเงี้ยก็ควรจะเป็นความสบายใจเหมือนกันแล้วก็แบบเป็นความสุขแบบทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรเงี้ยแหละทำให้เรา happy หรือว่าแบบมีแรงจะทำอะไรอะไรเงี้ยได้
แบบพูดในมุมมอง first jobber อายุ ยี่สิบสาม วัยรุ่นสร้างตัวกันในยุคเศรษฐกิจงี้ที่มีโควิดเราก็คงไม่ได้อยากจะ
มีเรื่องเศร้ามีเรื่องเครียด
อื
เอออะไรอย่างงี้
ม อุ๊ยพูดว่า first jobber เราดูแบบยิ่งใหญ่เวอร์
มีคนกำลังจะจบหรือเปล่าในนี้
เวอร์ ว้ายไม่รู้ไม่รู้ค่ะอ่ะ
อุ๊ย
เมื่อกี้ mention คำว่าสถานการณ์โควิดขึ้นมาเลยอยากรู้นิดนึงว่าแล้วอย่างในสถานการณ์แบบเนี้ยคิดว่าการตามหาความรักมันแบบยากไหม
ยากขึ้นมากบอกเลยยากขึ้นมาก
ยาก
คือนอกจากเรื่องโควิดอะในฐานะที่แบบเราเพิ่งจบมาใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้มีวงสังคมใหม่เพิ่มขึ้นคือสังคมที่มีก็จะเป็นสังคมที่ทำงานหรือแบบคนที่รู้จักกันอยู่แล้วที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตแบบในเรื่องช่วงมหาลัยมาแล้วก็มัธยมด้วยซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีโควิดขึ้นมาอีกมันทำให้เราไม่ได้เจอใครหน้าใหม่ๆเลยเว้ย แบบว่าไม่ได้มีคอนเสิร์ตไม่ได้มีอาหารไม่ได้มีอีเวนต์หรืออะไรที่ทำให้เราไปพบกับคนอื่นได้
อืม
เออทางเดียวที่แบบเราจะรู้จักคนใหม่ได้ก็คือผ่าน dating app หรือแบบผ่านโลกออนไลน์โซเชียลอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็ยากมากนะสำหรับใครที่แบบจะอยากมีแฟนในยุคนี้สำหรับเรามอง
อืม
นนอกจากจะเป็นคนที่รู้จักในวงสังคมเดียวกันอยู่แล้วเราว่ามันมันยากมากที่จะเกิดขึ้น
จริง เพราะว่ามันเจอกันยากหมายถึงว่ามันเจอกันตัวมันเป็นยากแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่สามารถชอบใครได้ด้วยจากการแค่เห็นรูปหรือแบบแค่เห็นครั้งเดียวเนี่ยมันต้องรู้จักก่อนแล้วมันถึงจะรู้สึกเออแบบ ซึ่งมันเลยยากกว่าเดิมอะ
บางทีพิมพ์แชทอย่างเดียวมันไม่พอนะเว้ยแบบพิมพ์แชทอย่างเดียวแล้วมันไม่เจอมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้จักเขาเพิ่มขึ้นด้วยเออ
อืม
อืม
เนาะ
แบบว่าขนาดเจอกันตัวเป็นๆยังยากอยู่แล้วอันคราวนี้มันก็ยิ่งยากกว่าเดิมเออ
อืม
จริง ได้แต่ผลัดกันหาว่าทำอะไรอยู่หรอ ก็
อืม
สู้ๆค่ะทุกคนเรามีความรักได้ค่ะ
จริง
เนาะ อ่ะทีนี้เราจะถามเข้าสู่บทบาทของศิลปินกันบ้างแล้ว Mercury Goldfish หนึ่ง อยากถามเรื่องเพลง คือได้สืบทราบมาว่าบางเพลงเนี่ยก็คือมีการเอาประสบการณ์ความรักเนี่ยมาใช้เลยใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ก็ mention กันอยู่พี่จอนพี่มาอีเอามาใช้ อยากรู้นิดนึงว่าแบบวิธีการอะไรเงี้ยเวลาแบบดึงประสบการณ์ตัวเองมาทำเป็นเพลงคือปกติทำยังไงบ้างอะ
ส่วนใหญ่ที่เราทำก็คือเราจะมี core idea ประมาณหนึ่งว่าเพลงนี้เราจะเล่าเกี่ยวกับอะไร แล้วเราก็จะขุดประสบการณ์ตัวเองที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย สมมติเราจะเล่าว่าอยากจะจับเธอซ่อนตัวอย่างเงี้ย เราก็จะขุดความรู้สึกของเราที่เคยแอบชอบใครอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็เขียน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  หรือแบบว่าสมมติเป็นถามจริงแบบว่าอยากจะเข้าใจเธอให้ได้แล้วก็จะคือส่วนใหญ่ของเรามันจะเริ่มจากคอนเซปต์หรือเริ่มจาก hook หรือเริ่มจากอะไรอย่างเงี้ยมามาแล้วเราก็จะขยายเออส่วนใหญ่ชอบแต่งเพลงจาก hook ก่อนเออ มันก็เลยจะเป็นการขยายไอเดียที่ละเอียดเพิ่มขึ้นโดยเอาประสบการณ์ของตัวเองใส่เข้าไปประมาณนี้งงไหม
อืม แล้วอย่างเงี้ยตอนแต่งอะคืออินไหมอย่างซ่อนตัวอย่างเงี้ยแต่งปุ๊บยิ้มแก้มแตกถามจริงแต่งแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ก็มันไม่ได้ยิ้มแก้มแตกมันก็แบบ คือตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกเยอะแต่แบบเราไม่ได้พูดออกไปไงเราก็แค่แบบ โอ๊ยอีนี่คนมันชอบมันเยอะจังวะเราก็เลยพูดแบบ พิมพ์แบบ เอออยากจับเธอซ่อนตัวจังถ้าไม่มีใครเห็นเธอก็ดีนะอะไรอย่างงี้ feel นั้นเออ
โคตรอะ
แต่แบบมันก็แล้วแต่เพลงนะหมายถึงบางเพลงเราก็ไม่ได้รู้สึกเยอะขนาดนั้น
อืม
เออ
อืม
บางเพลงเราไม่ได้รู้สึกเยอะบางเพลงเราก็แบบ
อืม
ก็แต่งจากประสบการณ์ของเพื่อนที่เล่าให้ฟังหรือแบบบางเพลงก็แต่งจากมีคอนเซปต์แล้วก็มาหา
เออ
research ในชาวเน็ตว่าแบบเขาทวิตบ่นอะไรกันอย่างเช่น
แต่มาอีอ่ะมาอีจะเป็นคนที่ sensitive อะไรเงี้ยเคยมีแบบจอนแต่งมามาอีฟังแล้วก็ร้องไห้ก็อย่างเงี้ย <laughs> มาอีร้องไม่ใช่จอนร้องเออ
เออเจ้าแต่งบางที
เออ
เออแต่มาอีอินเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนตั้งใจฟังแล้วตั้งใจดูเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแต่มาอีร้องไห้ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
เราเป็นคนร้องไห้ยากเว้ยแบบคือเวลาแต่งอ่ะมันจะมีจุดที่เศร้ามันได้มีเพลงที่แต่งแล้วร้องไห้ด้วยแต่ว่าแบบก็ยังไม่ได้ปล่อย
เงี้ย
<laughs> เออแต่หมายถึง
เงี้ย
ส่วนใหญ่เวลาแต่งก็จะจะเศร้าแบบเออเศร้าอยู่ ถ้าเป็นเพลงเศร้าแบบถามจริงก็รู้จำได้ว่าร้องไห้ตอนแต่ง
อืม
หรือบางเพลงถ้าเป็นเพลงรักถ้าจอนส่งมามันก็อืมเลยเหรออะไรเงี้ย
ใช่แต่แบบเออมันจะมีเพลงที่แบบบางทีเราก็
อืม
research ไงว่าแบบคนข้างรักเขาพิมพ์อะไรกันในเวลาแบบอย่างนี้เช่นแบบหยุดน่ารักเงี้ยเราก็ไป
อ่า
research ว่าแบบ เขาพิมพ์อะไรกันวะเขาเราก็เลยไปหาว่าแบบ ใจผมเหลวหมดแล้วครับอะไรเงี้ยก็จะมีคนแบบใจผมเหลวไปแล้วนะเออหรือแบบ
เออเออ
หรือแบบโอ๊ย
อืม
หยุดก่อนเถอะไม่งั้นเราจะตายแล้วนะเราจะหัวใจวายตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปหา keyword ในทวิตมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเออแล้วเราก็มาแต่ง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 
อ่า ใจผมสลายแล้วห้ามมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
โอ้ย เบอร์มากน่ารักเบอร์ อ่ะทีนี้ mention เรื่องเพลงเห็นแบบมีหลายเพลงหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคือจริงๆวง Mercury Goldfish เนี่ยก็มีผลงานเพลงเยอะมากแล้วก็ทำเพลงมาเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วเลยอยากถามว่าจากเพลงแรกๆอะไรเงี้ยจนมาถึงตอนเนี้ยผ่านการเติบโตของทั้งตัวเองและของวงอ่ะคิดว่ามุมมองความรักของตัวเองอ่ะที่มันแบบเติบโตขึ้นตามวัยเงี้ยส่งผลต่อการทำเพลงไหม
ส่งผล
ส่งนะ
คือหมายถึงยิ่งโตเราก็ยิ่งยิ่งแต่งเนื้อละเอียดขึ้นด้วยอันสำหรับเราแบบ ยิ่งทำเพลงมานานเนื้อเพลงมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นด้วยแต่แบบเพลงแรกๆอย่างเงี้ยเราจะเล่ามันตรงๆมากกว่าหมายถึงแบบเรารู้สึกไงเราก็พิมพ์เลยพิมพ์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 แต่พอเพลงหลังๆอะมันจะมีความแบบ พอเราทำเพลงเยอะๆเราก็จะเริ่มมีความรู้ว่าแบบเออมันมันจะต้องทำให้มันละเอียดมากขึ้นแบบแบบเออเราจะต้องมีความปูเรื่องอะไรเงี้ยกว่าจะเข้ามาถึงอะไรอย่างงี้เออ ซึ่งแบบเออมันก็ทำให้เราเริ่มเรียนรู้มากขึ้นรวมถึงมุมมองความรักมันก็ ไอเพลงแรกๆมันก็ค่อนข้างเด็กนะถ้าแบบ ในช่วงหลังอ่ะมันก็จะ
มีความโตขึ้นแต่มันยังไม่ได้ปล่อย <laughs> มันยังเปรียบเทียบได้ยาก
คือถ้าเพลงเศร้าอ่ะเพลงหลังๆจะมีความโตขึ้นมาหน่อยแต่แต่เพลงรักเราก็จะข้างรักเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเออก็นะ
อืมก็ยังคลั่งรักเหมือนเดิมคงคอนเซปต์ไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่
อืมปังเวอร์ อ่ะทีนี้ทีนี้แบบมาข้างๆไซด์นิดหนึ่งคือวงเนี่ยชื่อ Mercury Goldfish Goldfish เนี่ยคือปลาทองใช่ไหมก็คือปลาทองอ่ะมันเป็นคำที่แบบชอบใช้กับคนที่จำอะไรได้ไม่ค่อยนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วล่าสุดเนี่ยเราแบบอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็ชอบเถียงกันบ่อยๆว่าแบบเป็นมึงมึงโกรธไหมที่แบบแฟนจำวันเกิดไม่ได้จำวันครบรอบไม่ได้อะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าทั้งสองคนน่ะคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการจำเรื่องเล็กๆน้อยๆระหว่างกันอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราเคยเป็นทั้งสองฝั่งก็คือเคยเป็นทั้งคนที่ลืมแล้วเคยเป็นทั้งคนที่โดนลืม แต่คือมันแบบ คือตอนเราเราเป็นคนที่โดนลืมอ่ะมันมันตอนเรายังเด็กแล้วเราก็แบบเออก็โกรธอยู่แต่พอเราโตอ่ะแล้วเราก็แบบไอ้เชี่ยมันลืมว่ะแล้วมันแบบโดน distract มีหลายสิ่งเยอะจนแบบไอ้เชี่ยลืมมันคือมันลืมขึ้นได้จริงๆอ่ะแต่ถามว่ามันผิดไหมเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันก็ควรจะจำแหละถ้าเขาเทคว่าสิ่งเนี้ยมันสำคัญสำหรับเขาอ่ะเราก็ควรจะใส่ใจกับมันมากขึ้นอะไรอย่างงี้เออว่าว่าแบบ เขาแคร์สิ่งนี้นะเราก็ควรจะแคร์ให้เขารู้สึกว่าเราแคร์เขาเนี่ยเออไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเออ
อืม นี่ก็อาจจะแบบมีน้อยใจนิดนึงแต่แบบไม่ไม่รู้มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงไง ก็เลยแบบ เออแต่มาเอียเป็นคนที่ถ้าสนใจอะไรมาอีจำ detail ได้เกือบทุกอย่างแบบจำเยอะมากจริงๆมาอีเป็นคนเก็บ detail ละเอียดมากจริงๆยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่สนใจคือแบบ
อืม
เออ
คือทุกคนถามแบบจำได้ไงวะ
ชีเป็น spy แบบจดไว้ทุกอย่าง
อ่ะ ใส่เป๊ะใส่เป๊ะ
เออ แต่ก็อาจจะเข้าใจได้คุยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็อาจจะมีน้อยใจนิดนึงเลย
เออความน้อยใจมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่คือเราต้องคุยกันว่าแบบจะดีลกับมันยังไงอะเออแบบ
อืม อืม
อืม
ต้องคุยกันก่อนว่าแบบ คือมันก็เป็นวันสำคัญนะก็ควรจะจำแหละ
เลิศสื่อสารนะคะทุกคน
<laughs> ใช่มันต้องสื่อสารกัน
Communicate Communication ชื่ออัลบั้มด้วยชื่ออัลบั้ม Communication Miscommunication
ใช่เราอย่า miscommunication
นี่ เป๊ะ
สุดยอดติว
<laughs> อ่ะทีนี้ทีนี้ใกล้แล้วปกติเราเป็นเราเป็นศิลปินใช่ไหมอยากรู้ว่าปกติพอแบบเราต้องจีบใครหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ส่งเพลงไหมมีการส่งเพลงคิดว่าเพลงเนี่ยแบบใช้บอกความในใจอะไรเงี้ย
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
สิ่งที่ต้องทำ
ไม่บางทีมันแบบคือเนี่ยอย่างเราอะเราชอบแลกเพลงกันฟัง
เออจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ
เออแบบมันจะทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นด้วยว่าเขาชอบเพลงแนวไหนเป็นคนยังไงอะไรอย่างนี้เออแล้วเราก็จะได้บอกด้วยว่าแบบเออเราชอบเพลงแนวนี้อะไรอย่างนี้
อื
เออแล้วก็จะแลกเพลงกันฟัง
ม
เออ
ส่งเพลงกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้า advance ขึ้นมาหน่อย
เหมือนแนะนำเพลงให้
ถ้า advance ขึ้นมาหน่อยก็คือร้องเพลงจีบอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็แบบ
อุ้ย
มันก็จะมีความแบบ <laughs> หน้าแดงเลย
คือ
พี่ตอนหน้าแดงมาก
จริงตอนนี้คือแดงสุด
เป็นสิ่งที่โกงนิดนึงเพราะว่ามันก็จะมีความ มีความเออนั่นแหละมันก็คนก็จะชอบให้เราร้องเพลงแปลกเหมือนกัน แบบแบบร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเออเหมือนเหมือนเห็นเราเป็นวิทยุประมาณนึงเออ
ๆอืม อ่ะก็คือในฐานะที่เรารวมไปถึงผู้ฟังเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบตกหลุมรักใน Mercury Goldfish อย่างแน่นอนก็เลยอยากจะขอว่าแบบพี่จอนพี่มาอีแบบส่งเพลงให้หนูสักเพลงได้ไหมคะแบบมีเพลงอะไรอยากแนะนำสักคนละหนึ่งเพลง ในตอนนี้ที่คิดออกเลย
แบบส่งให้คนที่ฟังอยู่อ่ะ
ฟังอยู่ส่งให้คนที่ฟังอยู่หนึ่งเพลง หรือที่อยากแนะนำก็ได้
อ่ะมาอีกก่อน
อุ้ย ทำไมชอบพูดแบบนี้ ก็ ก็ต้องเป็นเพลงข้ามกำแพงวะ
เออ
เออ
เออแบบ ส่งไปจีบใครอะไรเงี้ยแบบเปิดใจให้ฉันเข้าไป ใกล้เธอ ก็ต้องเป็นเพลงนี้อยู่แล้วเป็นเพลงแบบส่งไปจีบคนที่เราจีบอยู่ได้เพลงนี้
เพลงนี้
เออใครที่เขาแบบเขาไม่ค่อยเล่นด้วยเลยอ่ะเขาเขากั้นกำแพงใส่เราหรือเปล่าเออก็นั่นแหละก็เพลงนี้
อืมเหมือนแมวอ่ะ
ก็ส่งเพลงข้ามกำแพงไปให้เลยหรืออีเพลงอาจรเพลงอะไร
หรืออีกเพลงหนึ่งก็
อ่ะ
ถ้าเขาแบบน่ารักเกินไปเราก็ส่งหยุดน่ารักไปให้เขาให้เขาหยุดเลิกเลิกน่ารักสักทีเออ
เออ
เผื่อเขาจะแบบเกรงใจเราบ้างอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเราจะไม่ไหวแล้วนะเธอ
เออ
อืมเออไม่ไหวแล้วนะเธอ
แบบก็ต้อง save ตัวเองบ้างด้วยการส่งเพลงหยุดน่ารักไปไม่งั้นเราจะตาย
เขาจะได้รู้ตัวไงว่าแบบเออเนี่ยเราน่ารักนะอืม
เออ
เออ
อ่า
ไม่เลยอ่ะอ่ะแนะนำเพลงอื่นด้วยแนะนำเพลงอื่นนอกจากเพลงวงก็คือช่วงนี้เราชอบเพลงชักครับของ
อ่า
บี เอ็น ซี เออเพราะว่าน่ารักแบบก็ลองไปฟังกันได้สำหรับใครที่จะต้องเป็นฝ่ายชักเขาตลอดเวลาอะไรอย่างงี้
อ่า
ลอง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 ให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ
อืม
นี่ ลองให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันก็จะเป็นแบบมันดูเนื้อกันนะ
รอได้ทั้งชีวิตก็รอได้ค่ะเพื่อพี่จอน
มันก็แบบรู้ทั้งรู้ที่เธอบอกฉันไม่ใช่คนเดียวหรอกใครเชื่อเธอก็บ้าบอกเลยฉันไงที่บ้าบอกฉันแค่ขอ standby ทักไปตอนสายๆเธอจะตอบมาตอนบ่ายหรือจะหายไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันทักไปหาใหม่ ลอง
เย
อืม
ฟังเพลงน่ารักมาก
้
อืม โคตรเวอร์
มาอีกมีอีกมีอีกไหม
ม่วน
ฮะไม่อีกเหรอ ช่วงนี้ไม่อีกฟังเพลงอะไรวะ
Twice
อ๋อเพลงถวาย <laughs> ไม่ ช่วงนี้ไม่อีฟัง Lex Orange Country แต่ไม่ได้ฟังความหมายว่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งใจอ่านเนื้อเพลงเลย
บางทีเราเอา feel ไงใช่ไหม
ก็ เออใช่เอา feel เพลง Who Cares เป็นแบบเพลงในอัลบั้มใหม่ของ Lex Lex อะไรเงี้ยชอบดนตรีมากเลย แบบชอบทางอัลบั้มเลยก็ใครลองไปฟังกันดูได้ค่ะ
อ่า
เพลงของ Rex Orange Country
อ่ะ
และเพลงของพวกเรา
อ่ะ
และเพลงของ Mercury Goldfish
ใช่อ่ะมวลมวลสุดท้ายเนี่ยเข้ามวลสุดท้ายเลยให้พี่ๆทั้งสองคนได้ฝากผลงงผลงานเลยนี่
ก็ ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ ก็คือเพลงข้ามกำแพงนะคะหรือเพลงเมียว เพลงซิงเกิลล่าสุดของเราแล้วก็ฝากเพลงอื่นๆของพวกเราด้วยก็ลองเข้าไปฟังตามช่องทางโซเชียลแล้วก็ music streaming ของพวกเราได้นะคะ
ก็คือมีหมดเลย Spotify Joox Apple Music YouTube TikTok ไอ จี Facebook มีหมดเลยครับ ก็เข้าไป สนับสนุนพวกเราได้ครับผม แล้วก็ไปติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของพวกเราได้นะครับ แล้วก็สำหรับปีนี้ Mercury Goldfish ก็จะมีเพลงมากมายรอทุกคนอยู่ตลอดทั้งปี
ใช
คิด่ว่าเป็นปีที่น่าสนใจมากสำหรับพวกเราก็ติดตามพวกเราได้นะครับผม
อืม
ก็มีอะไรรอเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่ครับ
เย้
อ่ะเลิศวันนี้นะคะม่วนมากม่วนมากได้ฟังนะคะทั้งเรื่องราวของพี่จอนพี่มาอีกโดยส่วนตัวและโดยส่วนวงมุมมองต่างๆการทำงานเอ่ยใดกลุ่มเนาะซึ่งก็เชื่อว่าเนื้อหาที่ผ่านมาก็คือม่วนแล้วในอนาคตผลงานเพลงต่อๆไปเนี่ยก็คือต้องเลิศต้องปังอีกแน่นอนก็อย่าลืมติดตามแล้วก็สนับสนุน Mercury Goldfish กันไปมากๆนานๆนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่จอยพี่มาอีกมากๆเลยที่สละเวลามาพูดคุยกับพวกเราใน Heart Sail นะคะขอบคุณค่ะ ว่าหนึ่งทีสวยงาม
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เออก็นะคะทุกคนอย่าลืมติดตามด้วยกับรายการ Heart Sail นะคะเพราะเรื่องรักไม่ได้เก็ตง่ายเหมือนขายตรงของพวกเรานะคะได้ทุกช่องทางของ Charm Podcast นั่นเองค่ะซึ่งใน อี พี นี้นะคะตัวจิ้วเองแล้วก็ Mercury Goldfish เนี่ยก็จะต้องขอลาไปก่อนตอนต่อไปแขกรับเชิญจะเป็นใครจะแซ่บขนาดไหนติดตามได้ต่อไปใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>